เป็นยังไงคะ
feedback เป็นไงบ้างครับก็ต้องบอกว่าหายเหนื่อยครับ
ขอ feedback
<laughs> หายเหนื่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมต้องขอบคุณแฟนของทั้งสามนักแสดงหลักเลยนะครับแฟนของมิวนะครับ แฟนของแม็กแฟนของไมค์นะครับผมก็ที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบผลสำเร็จครับผม
ก็แฟนของพี่เขตด้วย
ใช่พี่เขตก็มีแฟนคลับ
แฟนพี่เนี่ยมีรุ่นป้า
เฮ้
โอ้ย
ย
ครับ
และสำหรับงานวันนี้ล่ะคะแบบทำไมถึงจัดขึ้นมา
มันเหมือนเป็น thank you party อะครับจริงๆเราเราตั้งใจกันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มโปรเจกต์ก็คุยกันอยู่ว่าจบจบเพราะซีรีส์เราสั้นจบซีรีส์เรามีเรามี fan meet กันสักครั้งไหมจะได้เป็นการ thank you แฟนๆด้วยของทุกคนอะไรครับ
เป็นแฟน
ก็เลยอยากให้มาดู อี พี พิเศษด้วยกันที่เราย้ำเฉพาะไฮไลท์มาสำหรับงานนี้
แล้วเราจะมีอะไร special กว่าเดิม
ก็ไฮไลท์ไฮไลท์คือมี
เนี่ย อีพีพิเศษ
อี พี พิเศษคือเรารวมหกตอนมาเป็นตอนเดียวนะครับให้ได้ดูกันวันหนึ่งให้จุใจกันไปเลยนะครับแล้วก็ได้ดูสดๆพร้อมๆกับตัวนักแสดงหลักที่
อ่า
คนที่ชอบด้วยครับ
คือดูจบเที่ยงคืน
เรื่องไม่ไม่ถึงไม่ถึงที่ตัดเสร็จแล้วที่ตัดเสร็จแล้วไม่ถึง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 
มีเบื้องหลัง มีเบื้องหลังด้วยพี่เขตมีเบื้องหลัง
อ่ามีเบื้องหลังด้วยมีเบื้องหลังด้วยมีเบื้องมีเบื้องหลังให้ชมกันแล้วก็แล้วก็มีเบื้องหน้าอย่างที่บอกว่ารวมเอาเอาไฮไลท์มา
และกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างคะนอกนอกเหนือจากมาดู
ก็มีมีอะไรทำกันบ้างครับเด็กๆเนี่ย
ก็เรามีเล่นเกมกันเนาะบนเวที
ก็มี ใช่ครับแล้วก็มีโชว์ด้วย
ครับ
อ่
มีโชว์ด้วย
แต่ว่าจะเป็นโชว์อะไรก็ต้องรอติดตาม
า
อ่าใช่ครับแล้วมิวครับมีอะไรมา
ใช่แล้ว
มีโชว์กายกรรม
ครับผมตี
ครับผม
เฮ้ย
ลังกากี่รอบครับผม
เล่นโยนห่วง
ผลผลสลิงผลสลิงอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับ
พี่มิวเป็นยังไงบ้างคะกับบทบทบาทนี้จบไปแล้ว feedback เป็นไงบ้างพอใจไหม
ครับ ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับผมที่ที่เขียนให้โอกาสมาเล่นเรื่องนี้นะครับ
ครับ โอ้ย
เขาปล่อยของเต็มที่นะ
ได้ได้มีได้มีโอกาสลองเล่นแนว comedy ครับผมปกติก็จะเล่นดราม่า
เคยเคยไหม เคยไหม
คือไม่เคยเล่นยาวๆแบบนี้เลยครับพี่ก็แบบ
แล้วก็แล้วก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ด้วยมีหลายๆอย่างที่แฟนๆมิวบอกบอกว่าที่อ่านคอมเมนต์
ใช่
เซอร์ไพรส์เนาะที่เล่น
ในอินเทอร์เน็ตนะแบบ เออรู้สึกว่าไม่เคยเห็นมิวในแบบนี้
ใช่ใช่
แต่ทุกคนชอบที่ว่า
ก็ชอบแบบหลุดๆนี่แหละ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ได้ลองอีกแนวหนึ่งได้ลองเล่นวิธีการที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ดีใจ แล้วก็อยากมีโอกาสเล่นอีก
อืมอยากเล่น comedy ใช่ไหม
เราอยากเล่น comedy เลยอ่ะ
งั้นนะเรื่องหน้าต้องหลุดกว่านี้นะ
เออ
เอาหลุดกว่านี้
หลุดหลุดกว่านี้เหรอ
เรือหน้าสลับกันเล่นไหม
เป็นเป็นเป็นจิมมี่
ครับ
ทำไมอะคะ feedback ของมันเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ดีค่ะจะบอกว่าแฟนคลับทั้งทั้งพี่มิวทั้งแม็กนี่แบบเร็วมากทุกครั้งเวลาที่ซีรีส์ on หรือว่าแต่ละคนเนี่ยโพสอะไรเกี่ยวกับตัวละครเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาหน้า feed ไมค์เร็วมากก็ต้องแบบขอบคุณแฟนคลับทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เขตด้วยที่แบบว่าให้มาเล่นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบก็ใหม่สำหรับเรามันเป็น
อืม
character ที่เราก็ไม่เคยได้รับด้วยที่เล่นเป็นแบบเหมือนสอง character ในคนคนเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วกองนี้ก็ค่อนข้างสนุก
ครับขอบคุณครับ
มาแล้วเหมือนมาเล่นไม่เครียดเหมือนแบบมา chill ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนทำงาน
ใช่คือเหมาะเหมาะกับไมค์
เอา
character ในเรื่องเหมาะกับไมค์มากๆครับแล้วก็ผมคิดว่าไมค์เป็นผู้ที่น่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ
แม็กนะคะ
ครับก็เช่นกันครับ
ดีมากๆเลยครับแม็กยังครับผมขอโทษครับ
อ้าวพูดยังเลยครับโอ้โห ก็ ต้องขอบคุณพี่เขตเหมือนกันครับ
ครับครับ
เพราะว่าได้ได้เล่นใน character จิมมี่นะแม็กยังไม่เคยเล่น character ประมาณนี้มาก่อนเลย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เล่นครับ จะได้เห็นบทบาทใหม่ๆ แล้วก็ได้ได้เล่นใน character ใหม่ๆครับและที่หลายๆคนยังไม่เคยเห็นครับผม
เอาเอาจริงก็ ก็ก็ไม่ค่อยเหมือนเล่นเท่าไหร่
เขาก็ไม่ได้ brief อะไรนะตอนเล่นอ่ะเหมือนแบบว่าให้ดีไซน์เองหมดเลย
เออไม่ค่อยเหมือนเล่นเท่าไหร่เหมือนเป็นตัวเอง
อย่าเพิ่งพูดสิ
โอ้เขินหมดเลย
จริงๆแม็กเป็นคนสุขุมสบาย
ครับผม
อยู่นิ่งๆครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่กระตกกระตากเท่าไหร่
ครับ
งั้นให้พี่เขตฝาก
ครับ
ถึงงานวันนี้
ครับก็ฝากผลงานวันนี้นะครับ ผมก็เอ่อ Love Me Again แฟนมีตนะครับ
ครับ
ผมก็อยากจะฝากทุกคนเลยนะครับ ผมว่าเอ่อเป็นปาร์ตี้ที่อยากให้ทุกคนมีความสุขกัน แล้วก็เอ่อจะเชื่อว่าน้องๆนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยก็ตั้งใจกับงานนี้มากก็อยากจะมาด้วยครับคนอื่นมีอะไรบ้างไหม
ครับผมก็ซีรีส์ถึงซีรีส์เราจะมีหกตอนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีความสนุกมาฝากทุกคนเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็หวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นอยู่ในใจของทุกคนตลอดต่อไปนะครับ
ครับไม่นะครับ
พวกเราก็ดีใจที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเป็น
ครับ
Exclusive Fanmeeting จริงๆ เพราะว่าเราจะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ก็อย่างที่ที่แม็กบอกว่าอยากจะให้ซีรีส์นี้อยู่ในใจของทุกคนด้วยค่ะ
พี่มิวสุดท้ายเลยครับ
ครับผมก็ตามที่ทุกคนพูดเลย ก็
<laughs>
ช็อกแป๊บหนึ่ง อยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับนอกจากความสนุกแล้วก็มีสาระ
ครับ
อื
ด้วย
ครับ
อืม
ม อันนี้มันให้ข้อคิดน
ใช่ มีมีข้อ
ให้ข้อคิดให้
ะ
อืม
ข้อคิด
คิดเยอะมากๆกับ
เรื่องการให้กำลังใจในการใช้ชีวิตอืม
วงการบันเทิงในปัจจุบันนี้ครับผมแล้วก็ฝากดูย้อนหลังด้วยละกัน
อืม ครับเออ
ครับ
โอเค
ทางวิวทางวิวครับผม
ทางวิวเท่านั้นนะครับครับ
ไปย้อนดูได้ครับผม
ครับ
งานเรื่องฝากงานเรื่องต่อไป
ขอฝากผลงานเรื่องไปเลยครับยังยังไม่มีขอฝากผลงานเรื่องต่อไปเลยไหมครับ
กองทัพของกอง
พี่แม็กครับ
ครับ
นี่เขาเล่นโปรเจกต์ต่อไปเลยเหรอคะ
เออเขาเล่นโปรเจกต์ต่อไปใช่ไหม
ครับผมโปรเจกต์ต่อไปที่จะทำร่วมกับกองทัพนะครับ Two Worlds ครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็น่าจะเกิดขึ้นอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ
ผมครับ สักพักหนึ่ง ครับ อ่า
แต่ว่าเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องเฮีย
อันน่ะได้ได้ยินดีครับผมครับผมมิวมีอะไรฝากไหมผลงาน
<laughs>
ฝาก
ต่อไปครับ
ฝากคุณบรรเทาด้วยครับตอนนี้
โอเค
เออกำลังออกกำลังเข้มข้นกำลังเข้มข้น
กำลังกำลังเข้มข้น
อ่ะพี่ไมค์ครับ
ค่ะของไมค์ก็เดี๋ยวอาจจะมีให้ชมเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ปิดปิดตัวละครของไมค์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
The Jungle ค่ะ
ครับของกองทัพก็มีนะครับมีทัวร์อย่างที่บอกครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์เรื่อยๆต่อไปจริงๆแล้วมันมีที่ถ่ายเสร็จแล้วยังไม่ได้ออกอากาศอีกนะครับ ก็ก็ติดตามชมกันได้ครับเออครับ ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ